นี่ก็มาอยู่กับผมเมารักนะครับ โชว์ปวกครับโชว์ปวก ไม่อะไร โอ้เยอะครับ <laughs> คนเมื่อกี้ก็วิ่งมายิงไม่ตาย หนึ่งหมดยังกระด้างอ่ะ อะไรวะ หนึ่งหมดอย่านิ่งดินิ่งแล้วมันไม่ได้อะไร แพ้ละด่านไป RDVN หรือเปล่า หลัง โอกาสแพ้ไปสูงครับผมก็ไม่ซีเรียสเอาคลิปลงมา ว่าผมก็แพ้เป็น เทคนิคการยิงของผมก็โอเคอยู่ ไม่รู้นะโอเคเปล่าผมอาจจะทำ
Противник! Граната!
สองแตกแน่ครับ แหลกแหลกครับแหลกแหลก70%
Сопротивление противника сломлено! Бросаю гранату! Смена магазина! Сопротивление противника сломлено!
เกือบครับอันนั้นเรื่องหนึ่งน่าใช่อีกคนแก้นะเมื่อกี้ที่ผมคิดดูแต่ว่าประคอ มันไม่แค่ดิถ้ามันมาแก้สั่งมันจะไม่ทันอะไรเงี้ยมันเดี๋ยว
Бросаю гранату!
ถอยครับคุณ แค่นั้นแหละถอยมา สึกมันจะเน้นหนึ่งครับ
Бросаю гранату!
เน้นจริงเปล่าผมไม่รู้แต่อีกคนมันถอยระยะห่างเกิน ผมไม่รู้ว่าผมจะยิงสู้ได้หรือเปล่าถ้ามันวิ่งมาหมดถ้าผมลงบันได โอ้รีบเกินพระเจ้าช่วย กินกล้วยในตอนนี้ เอาแล้วครับ มันน่าไงมาถึงเล่นกู
Противник! Понял. Противник! Граната!
ตรงไหนอยู่เนี่ย มีคนอยู่หนึ่ง คนอยู่สอง ไม่เห็น ดูแล้วว่าบาน แต่มันต้องจบ เก่งว่ะ วิ่งไปตายเนี่ย <laughs>